สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ขออนุญาตมารีวิว Honda Jazz นะครับ Honda Jazz ปี 2010 นะครับคันนี้จะเป็นตัว GE นะครับ Jazz 1.5 SV ตัว GE นะครับ อันนี้สีขาว สวยมากนะครับดูรอบคันกันครับ ครับตอนนี้ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้ด้วยนะฮะ นะครับ สีสภาพรถเนี่ยเดิมมากนะครับ เจ้าของเก่าใช้ รถแบบว่าดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
เสียงกระเดื่องเรื่องราคายุติธรรม เชิญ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 มาจับจองรถมือสองของดี
ครับเราดูด้านท้ายรถกันก่อนเลยนะครับ
มีเกรดพรีเมียม
เนี่ยดูตะเข็บ พวกตะเข็บ จากฝาปิดท้ายเดิมมากนะครับ
เรียนให้ท่านทราบเรา
ดูเบ้าหลุมยางอะไหล่นะครับ
ผลงานผ่านมาการันตีทีม
นี่เดิมนะครับเดิมๆยางอะไหล่เนี่ย แทบจะยังไม่ลงพื้นเลยนะครับยังใหม่นะครับ
ชัยรุ่งเรืองยนต์
แจ๊สตัวนี้นะครับสามารถปรับเบาะ ลงได้นะครับท่านที่จะ ใส่ของ ต้องการพื้นที่ใส่ของนี่ก็สามารถปรับเบาะลงได้นะครับ สามารถปรับเบาะลงได้
ร่ำรวย ชื่อเสียงกระเดื่อง
เรามาชมด้านในกันนะครับด้านในรถกันนะครับ
คุณเราขอจด
รถตัวนี้ก็จะเป็น วิทยุนะครับโดยภาพรวมคอนโซล นะครับคอนโซลเนี่ยยังดูเรียบร้อยมากนะครับสวยนะครับ วิทยุจากโรงงานนะครับมีช่องต่อ USB ให้ด้วยนะครับ สะดวกสบายนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้เกียร์ CVT นะครับ ฟังก์ชัน พวงมาลัยนะครับก็มี ตัวนี้จะมีแอร์แบ็กคู่มาให้ด้วยแล้วก็ มี multifunction นะครับเล่นวิทยุได้นะครับ อันนี้เขาเรียก เกียร์ paddle shift นะครับ ท่านสามารถเล่น เกียร์ได้นะครับ เนี่ย M1 M2 นะครับ คันนี้ไมล์อยู่ที่170,000นะครับ 170,000 800-900นะฮะ แอร์ถือว่าหนาวเลยนะครับ คันนี้ จะเป็นตัว SV นี้จะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังจากโรงงานเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ นี่เป็นลายแบบนี้เลยเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงาน ที่มีที่พักแขนให้ด้วยนะครับขับสบายนะครับ
จากชัยรุ่งเรืองย
เวลาเรา
นต์
ขับระยะทางยาวๆนะครับ มีที่พักแขนให้ ที่ วางแก้ววางของก็เยอะนะครับ ตัวนี้ จะมี รุ่นนี้จะมีตัวปรับเบาะ3ตำแหน่งนะครับ
ทั้งคำแนะนำของผู้มีพระ
มีปรับเอนปรับสูงต่ำแล้วก็เดินหน้าถอยหลังนะครับ
ของท่านทั้งหลายจะจดจำไว้ในใจ
ที่ปรับเบาะ 3ตำแหน่ง กระจก เนี่ยสามารถพับได้นะครับ กระจกมองข้าง
สัญญาจะตอบ
พับได้
ด้วยความจริงใจมาก
เดี๋ยวไปชมด้าน ห้องเครื่องกันนะครับ เชิญครับ
ขอกระทำแต่ในสิ่งดีๆเป็นทางเลือกที่ดี
ครับ ห้องเครื่องนะครับ
จากชัยรุ่งเรืองยนต์
ตัวนี้จะเป็นเครื่อง VTEC
ชัยรุ่งเรือง
1.5 VTEC นะครับ
ซื้อรถมือสอง
ตัวนี้มี ABS ให้ด้วยนะครับ
เรืองยนต์
มีเบรกระบบ ABS ให้ด้วย ดูนะครับน็อตไม่ขยับ น็อตไม่ขยับครับ สังเกตน็อตได้
คนซื้อ
ถ้าตัวนี้ถ้า Honda Jazz นะครับ วิธีสังเกตว่ารถเคยมีอุบัติเหตุมาหรือเปล่านะครับ
คนขาย
จะสังเกตได้ประมาณ 3 จุดนะครับ
ชื่อเสียงกระเดื่องเรื่องราคา
ก็คือ ส่วนนี้นะครับ สังเกตจากฝากระโปรงนะครับ
ขอให้ท่านจงโชคดี
เนี่ยแล้วก็มี
กายใจที่มีให้สิ้นสลายไปพลัน
ส่วนนี้ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้จะไม่เท่าไหร่นะฮะ
จงเกิด
มีก็ได้ไม่มีก็ได้
ขอให้ครอบครัวจงสุขสันต์ตลอดวัน
นะครับ อันนี้ถือว่า คันนี้ถือว่าเดิมมากครับ
เป็นสิ่งต้องการ
เดิม ไม่ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ ไม่ 170,000 ถ้าวิเคราะห์จากดูจากปีรถนะครับ
ของท่านง่ายได้ จากความจริงใจด้วยน้ำจิตและน้ำใจ
คันนี้นะครับ Honda Jazz
จากชัยรุ่งเรือง
ราคาอยู่ที่ 328,000 บาทนะครับ 328,000 บาททำฟรีดาวได้นะครับ ราคาระดับนี้ ถือว่าไม่แพงเลยครับสำหรับรถสวยๆอย่างแบบนี้นะครับ ราคารถใหม่น่าจะอยู่ประมาณ 700,000 นะครับ 701,000 นะครับรุ่นสำหรับรุ่น SV นะครับ ราคานี้ ท่านสามารถสัมผัสได้นะครับ มาแวะเข้ามาดูรถกันได้นะครับ มา ถามหาผมนะครับ ศักดิ์ศรีนะครับ เบอร์โทร 081-754-0620 นะครับ 081-754-0620 ขอบคุณนะครับ
มือสองต้องใช้รุ่งเรืองยนต์ ใช่รุ่งเรืองยนต์ถ้าซื้อรถมือสองต้องใช้รุ่งเรือง